จานนี้นะคะจะเป็นไก่ซีอิ๊วนะ สูตรเชฟป้อมแต่กบดัดแปลงนิดนึง เพราะว่าเชฟป้อมเขาทำเนี่ยเขาทำสำหรับให้เด็กทานให้ลูกเขาทาน มันก็จะ เอ่อไม่ค่อยเผ็ดนะคะ แต่ที่กบทำเนี่ย ทำให้ผู้ใหญ่ทานเนาะ วิธีการทำง่ายๆ เราก็จะใช้สะโพกไก่กบเลาะกระดูกออกเลยนะคะ เพื่อจะได้ทานง่ายๆ บ้างด้านหลังฝั่งเนื้อนะคะ สัก สองสาม เส้น จะได้สุกง่ายๆ เท่านั้นเอง โขลกสามเกลอ รากผักชี กระเทียม พริกไทยโขลกเข้าด้วยกัน นะ พอโขลกโขลกโขลกได้ที่แล้วก็หมักไก่กับซีอิ๊วสามอย่างนะคะ ก็จะมีซอสปรุงรสฝาเขียว เนาะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ น้ำผึ้ง นะคะ กบใส่น้ำมันไปครึ่งช้อนโต๊ะด้วยเพื่อความชุ่มฉ่ำ หมัก ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที เสร็จแล้วก็เอาไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน นะคะ ใช้ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา นะคะ สิบห้า นาทีกลับข้างต่ออีก ยี่สิบ อ่า ต่ออีก สิบ นาที ก็จะได้เรียบร้อยแล้ว อืม นี่ เดี๋ยวเอาให้ดู เนื้อไก่จะสุกถึงข้างในเลยเห็นไหม น่าทานมาก หอมด้วย หอมทั้งน้ำผึ้ง หอมทั้งสามเกลอ เรามาทานเปล่าๆกันก่อนนะ จะมีกลิ่นหอมชัดเจนนะคะ ของซีอิ๊ว กับ พวก อ่า สามเกลอนะคะ แล้วก็มีความอมความหวานนิดๆของน้ำผึ้ง ทีนี้ลองจิ้มกับจิ้มจิ้มแจ่วมะขามดู อร่อยมากเลยเนาะ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆ ไม่มีน้ำมันด้วย